สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเอกสารเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาซอฟต์แวร์แบบ Agile ซึ่งผมว่ามันสำคัญมากเลยนะ ในยุคที่แบบทุกอย่างต้องการความเร็ว ต้องการความยืดหยุ่น
ใช่เลยค่ะสำคัญมาก
ครับ เราจะมาดูกันว่าไอแนวคิดหลักๆของ Agile เนี่ยมันคืออะไรทำไมมันถึงต่างจากวิธีเดิมๆที่เน้นวางแผนเยอะๆล่วงหน้า แล้วก็จะไปดู 2 แนวทางที่ฮิตๆกันคือ Extreme Programming หรือ XP กับ Scrum ว่าเขาเอาหลัก Agile ไปใช้ยังไงให้มัน work
ค่ะ คือจริง ๆ ประเด็นสำคัญของ Agile อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องทำเร็วขึ้นอย่างเดียวนะคะแต่มันคือการปรับเปลี่ยนวิธีคิดเลย
อืม
เน้นการปรับตัว การทำงานใกล้ชิดกับลูกค้ามากๆ แล้วก็ส่งมอบคุณค่าที่มันใช้ได้จริง ๆ แบบต่อเนื่อง
อ๋อ
ซึ่งมันมาแก้ปัญหาของแนวทางเดิมๆ ที่พอสถานการณ์เปลี่ยนปุ๊บ แผนที่วางไว้เป๊ะๆเนี่ย กลายเป็นใช้ไม่ได้ไปเลย
เข้าใจเลยครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะกันที่หัวใจของ Agile ก่อนเลย เอกสารชี้ว่ามันเกิดมาเพื่อแก้ปัญหา Plan Driven ที่มันแข็งตัวไปหน่อย
หลักๆ เลยค่ะ คือการให้คุณค่ากับสิ่งที่ต่างออกไป ตามที่ Agile Manifesto บอกไว้เลย คือเน้นคนและการสื่อสารมากกว่าจะไปยึดติดกับกระบวนการหรือเครื่องมือที่ใช้
อืม
แล้วก็ซอฟต์แวร์ที่มันใช้งานได้จริงเนี่ยสำคัญกว่าเอกสารที่มันครอบคลุมมากๆ กองโตๆ
ครับครับ
การร่วมกับลูกค้านี่ดีกว่ามานั่งเสียเวลาต่อรองเรื่องสัญญา แล้วก็สุดท้ายคือพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงสำคัญกว่าทำตามแผนเดิมเป๊ะๆ นี่คือเปลี่ยนมุมมองเลยค่ะว่าอะไรคือความสำเร็จจริง ๆ
ชัดเจนครับ แล้วแนวคิดเรื่อง incremental development ล่ะครับ การพัฒนาทีละส่วน ส่งมอบทีละส่วน อันนี้มันต่างยังไง
ตรงนี้สำคัญมากเลยค่ะ เพราะมันช่วยลดความเสี่ยงได้เยอะมาก คือแทนที่จะรอเป็นปีๆ กว่าจะได้ของทั้งหมด เราส่งมอบส่วนเล็กๆ ที่มันใช้ได้ที่เรียกว่า increment บ่อย
อ๋อ บ่อยๆ เลย
ๆ ใช่ค่ะ ทำให้ได้feedback เร็ว ปรับทิศทางได้ทัน ลูกค้าก็ได้เห็นของจริงไม่ใช่แค่กระดาษ อันนี้มันก็เชื่อมกับหลัก Agile อื่นๆนะคะ เช่นการให้ลูกค้าเข้ามามีส่วนร่วมตลอดเวลา การยอมรับว่าความต้องการมันเปลี่ยนได้เสมอ แล้วก็เน้นความเรียบง่ายด้วยค่ะ
ครับ ชัดเจนมาก ทีนี้มาดูแนวปฏิบัติกันบ้าง เริ่มที่ XP หรือ XP ที่เขาว่ากันว่าผลักดันแนวปฏิบัติที่ดีไปให้มันสุดขั้วเลย
ใช่เลยค่ะ XP เขาเชื่อว่าถ้าอะไรมันดี ก็ทำมันให้สุดๆ ไปเลย เขาจะเน้นความเป็นเลิศทางเทคนิคมากๆ ค่ะ เพื่อให้สร้างซอฟต์แวร์ได้ เปลี่ยนแปลงได้ แล้วก็ส่งมอบได้เร็วแบบมีคุณภาพจริงๆ
อืม
แนวปฏิบัติที่คนรู้จักกันเยอะๆ ก็เช่น user stories ที่ใช้ตอนวางแผน small releases คือปล่อยของบ่อยๆ เล็กๆ
ครับ
แล้วก็ test driven development หรือ TDD ที่เขียน test ก่อนเขียนโค้ด
ไอการเขียน test ก่อนนี่มันสุดขั้วยังไงครับ แล้วมันช่วยอะไรได้จริงๆเหรอครับ
อ๋อ TDD เนี่ยคือมันเหมือนบังคับให้เราคิดก่อนค่ะ ว่าเราอยากได้ผลลัพธ์หน้าตาเป็นยังไง ก่อนที่จะลงมือเขียนโค้ดจริง ๆทำให้โค้ดที่ออกมามันตรงประเด็น ออกแบบดีขึ้น และพอมารวมกับ continuous integration คือการรวมโค้ดบ่อยๆ กับ refactoring การปรับปรุงโค้ดตลอดเวลาเนี่ย
ครับ
มันเหมือนสร้างวงจรป้อนกลับที่เร็วมากทำให้ทีมกล้าแก้ กล้าเปลี่ยนโค้ดโดยไม่กลัวว่ามันจะพัง
อ๋อ เข้าใจละ
นี่แหละค่ะที่มาของความเร็วที่มันยั่งยืน ไม่ใช่แค่เร็วช่วงแรก แล้วหลังๆ ไปต่อไม่ได้เพราะโค้ดยุ่งไม่หมด
น่าสนใจมากครับ แล้วแนวปฏิบัติ XP อื่น ๆ ที่อาจจะไม่ค่อยฮิตเท่ามีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีอย่าง pair programming หรือการเขียนโค้ดคู่กัน อันนี้บางทีมอาจจะมองว่าใช้คนเยอะไปหรือเปล่า
ครับ
หรือ sustainable pace คือทำงานในจังหวะที่ยั่งยืน ไม่หักโหม อันนี้ก็อาจจะท้าทายหน่อยกับความคาดหวังทางธุรกิจที่อยากได้เร็วๆ ตลอดเวลาค่ะ
พอเห็นภาพความท้าทายครับ ต่อมาคือ Scrum อันนี้ดูเหมือนจะเน้นเรื่องโครงสร้างการจัดการมากกว่าเรื่องเทคนิคการเขียนโค้ด
การโครงการที่มันซับซ้อน ไม่ได้บอกนะคะว่าต้องเขียนโค้ดยังไง แต่จะให้โครงสร้างบทบาท แล้วก็กิจกรรมที่ชัดเจน เพื่อให้ทำงานแบบ Agile ได้
อืมอืม
มีคำศัพท์เฉพาะ มีบทบาทสำคัญสำคัญอย่าง Product Owner ที่เป็นคนกำหนดทิศทางกำหนดลำดับความสำคัญของงานใน Product Backlog มี Scrum Master ค่ะ คนนี้ทำหน้าที่เหมือนโค้ชคอยขจัดอุปสรรคให้ทีมไม่ใช่ผู้จัดการแบบสั่งงานนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่ผู้จัดการแบบเดิม
ค่ะ แล้วก็มี Development Team คือทีมพัฒนาที่เขาจะจัดการตัวเองค่ะ
ๆ บทบาท Scrum Master นี่น่าสนใจนะครับ ที่บอกว่าไม่ใช่ผู้จัดการแบบเดิม ความท้าทายมันอยู่ตรงไหนครับ
ความท้าทายคือการทำให้ทั้งทีม แล้วก็องค์กรเข้าใจบทบาทนี้จริง ๆ ค่ะ Scrum Master ต้องช่วยให้ทีมทำงานได้เต็มที่ตามแนวทาง Scrum ต้องคอยปกป้องทีมจากสิ่งรบกวนภายนอก และบางทีก็ต้องกล้าที่จะไปผลักดันการเปลี่ยนแปลงในองค์กรด้วย เพื่อให้Agile มันเกิดได้จริง ไม่ใช่แค่คนคอยนัดประชุมเฉย ๆ
เข้าใจลึกขึ้นเลยครับ แล้วกระบวนการที่เป็นรอบๆ ที่เรียกว่า Sprint Cycle ล่ะครับ มันทำงานยังไง
มันเหมือนวงจรการทำงานการเรียนรู้สั้นๆ ค่ะ เริ่มจาก Product Backlog ก็คือ list รายการความต้องการทั้งหมดที่ Product Owner จัดลำดับไว้แล้ว
ครับ
ทีมก็จะมาเลือกงานส่วนบน ๆ ไปทำใน Sprint Planning เพื่อสร้างเป็น Sprint Backlog ของรอบนั้น
อ๋อ เลือกมาเฉพาะที่จะทำในรอบนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็ลงมือทำงานใน Sprint ซึ่งเป็นช่วงเวลาคงที่สั้นๆ ปกติก็ 2-4 สัปดาห์ เป้าหมายคือสร้าง potentially shippable product increment คือส่วนของผลิตภัณฑ์ที่มันเสร็จสมบูรณ์พอ ที่ถ้าอยากจะส่งมอบก็ส่งได้เลย
ระหว่าง Sprint ก็มี Daily Scrum ประชุมสั้นๆ ทุกวันเพื่อ sync งานกัน
ใช่ค่ะ ประชุมสั้นๆ ทุกวันเลย ดูว่าใครทำอะไร ติดปัญหาตรงไหนไหม พอจบ Sprint ก็มี Sprint Review มาโชว์ผลงานที่ทำได้ แล้วก็ Sprint Retrospective เพื่อมาคุยกันว่ากระบวนการทำงานรอบที่ผ่านมาเป็นไง มีอะไรต้องปรับปรุงไหมสำหรับรอบหน้า
ครับครับ
แล้วก็มีแนวคิดอย่าง velocity ที่ใช้วัดว่าทีมทำงานได้ประมาณเท่าไหร่ใน1 sprint หรือ definition of done คือนิยามว่าเสร็จจริง ๆ มันคืออะไร พวกนี้ช่วยให้โปร่งใสวัดผลได้ค่ะ
ฟังดูเหมือนการวางแผนระยะสั้นๆ ปรับตัวเร็ว เรียนรู้เร็ว คล้ายๆ กับ เราวางแผนมื้ออาหารสำหรับสัปดาห์นี้ แทนที่จะวางแผนยาวไปทั้งปีเลย สรุปได้ว่า Agile เน้นปรับตัว ส่งมอบคุณค่าผ่านการพัฒนาทีละส่วน XP จะเน้นเทคนิคเข้มข้น ส่วน Scrum ให้กรอบการจัดการที่คล่องตัว มี Sprint มีบทบาทชัดเจน
หัวใจหลักคือตรงนั้นเลยค่ะ การยอมรับความไม่แน่นอน การทำงานร่วมกัน แล้วก็การส่งมอบสิ่งที่ใช้ได้จริงอย่างสม่ำเสมอ
ครับ ฟังแล้วก็น่าคิดต่อยอดจริง ๆ นะครับ หลักการของ Agile อย่างเรื่องการปรับตัว การทำงานเป็นรอบสั้นๆ การรับ feedback การเน้นคุณค่าที่ส่งมอบเนี่ย มันจะเอาไปประยุกต์ใช้นอกเหนือจากซอฟต์แวร์ได้มากน้อยแค่ไหนนะ ลองนึกถึงการจัดการโปรเจกต์ส่วนตัว การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือแม้แต่การทำงานในทีมที่ไม่ใช่สาย tech เลย การเอาหลักคิดพวกนี้ไปปรับใช้ ก็น่าจะเปิดมุมมองใหม่ๆ ที่น่าสนใจได้เหมือนกันนะครับ